มันสวัสดีบ่โอ้ยอย่าสวัสดีแบบนี้อีกนะ
เขาขอกล้วย เขาขอกล้วย
โอ้โห <laughs> พี่เอียวเขาขอ
เสียงดังฟังชัดอ่ะราชาสะเทือน
โอ้โห ขอกินกล้วยครับ <laughs> ตกใจหมดเลย
ผีบ่กล้าบ่ย่านบ่
ไปสิกล้าไป
เสียงห้อง ไปแล่นขึ้นบ้านบ่ทันเด้อ
บ้านก็เอาเบอร์ยูแล้วครับ ผู้ใดถอยทันก็ทันเลย
เมื่อสักครู่ครับพี่เอ๋วเอากล้วยไปให้ช้างครับ ตัวนี้เจ้าหนุ่มสุรินทร์เนี่ย โอ้โหคำรามใส่พี่เอ๋ว <laughs> เกือบจะทิ้งกล้วยครับเมื่อสักครู่นี้ <laughs> โอ้โห โอ้ใครได้ยินเสียงร้องเมื่อสักครู่ไม่วิ่งก็ไม่รู้จะว่าไงแหละครับ ขนาดพี่ด็อกยังไม่อยู่เลยครับ ขนาดเป็นคนเลี้ยงช้างด้วย <laughs> พี่ด็อกก็มีช้างก็ไม่อยู่เลย ไปเลย
มันน่ากลัวใครจะเข้า ทางเขาครับ
กำลังเอาให้ตัวนู่นอยู่ครับ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามาเชือกนี้ เดี๋ยวเอาพี่เดี๋ยวเอากล้วยมาให้ พ่อหนุ่มสุรินทร์
หนูอยากกิ
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตกใจอีกแล้ว
ผู้ตาย อย่าหาทำเด้อข่อยย่านเด้อ
เมื่อวานโจ๊ก
โอ้ยมาเด้อฝนเด้อ โอ้
โอ้ยมันเจ้ายานสร้างคอยได้ยานอะดอกดีตัว
บ้านเนาะ
อะดอกมันคักกว่าตัวประหลาดตัว
แล้วต้นนี้อาบน้ำจังไหนบัดนี้
เออพอดีของผม
พี่เหี่ยวมา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ รอแป๊บนึง กินน้ำก่อน เข้าใจไหมสวัสดีครับก่อน ครับสวย
โอ้กินเองอย่างนั้นเลยบอก
โอ้ ดูดสายยางเลยครับ
โอ้ดูสายยางเลยว่ะ
เสียงฟ้าร้อง
เนี่ยเคยนี่
ตัดไว้ มันไม่ใช่เหมือนกับที่คิดหรอก
มันร้องอย่างนั้นมันหมายความว่าไงครับเมื่อกี้
หิว
อ๋อมันหิว
มันขอกล้วยกินทุกวันตอนเย็น
อ๋อ คนให้กล้วยดิแทบวิ่งเลยเมื่อกี้
ยัง
ย่าง
ย่างยัง
ย่างรถจะใส่ผัก
โอ้
อันดูน้ำดิน
หมาคือออกลูกเป็นคนมัน ลูกหมานั่นน่ะ
แน่ กูว่าแล้ว
ถ้าเขาอิ่มนี่เขาจะปล่อยสายยางเลยใช่ไหม
ครับผม
ไปขึ้นรถคุณ พอ
เอ๊ให้กินก็กิน ไม่ได้อยู่น้ำคนเก่าเด้อ อย่าลง
อ๋ออิ่มแล้ว
เด้อ
แจ๊บ แจ๊บลง
ลง ลงลงลง ลง
นอน นอนลง
โอ้นอนแล้วครับ
นอนลง
เอายื่นให้เลย
นอนลง
เอาตัดออกอ่ะ ตัดออกเป็นเครือเป็นเครือ
มันเละ
เดี๋ยวให้กิน
มันเละหมดเลย
นี่
อย่าเล่นอย่าเล่นเด็ก
ไปหนีไป
ไปแล้วครับ
ยื่นให้เลย เอา
โอ้ถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรบอก
เราป้องกันไง
ก็ป้องกันไว้
ให้มันนอนทำยังไงก็ได้ให้มันลุกยาก
อ๋อ แล้วก็เอาไอ้นี่
กองไว้เลยก็ได้
ให้อาหารมัน
ก็กันไว้นะครับ เวลาพลาดมานี่
เวลามันพลาดมาก็คือให้มันทำยังไงก็ได้ ให้มันนอนลง
อืม
ให้มันนอนลงเวลานี้มันลุกยาก
ลุกง่าย
โอ้
ลุกเลย
ยิบ
ช้าง จ๋าหิวข้าวเลย ย่างไหวแล้ว ไปใจไม่ได้ สมองมาก ลุงสมองมากเลย
กินไปกินไป
อืม อาบน้ำครับ อาบน้ำแล้ว
ล้างมือ ไปจับมือสุรินทร์นะ ครั้งแรกที่ไม่เคยอยู่ได้
ไม่มีใครกล้าป้อนนะเนี่ย
ฮะ
แต่นู่นมาไม่มีใครกล้าป้อนเลย
ไม่มี
มาตูมเลย
จะบอกนะว่าครั้งแรก
โอ้ยผมป้อนบ่อย
ไม่ผมอะ
คนนอก
คนนอก
คนนอกนี่พี่เอียวคนแรกเลย โอ้โห
เอา ไม่เป็นไรหรอก มันไม่เหมือนอย่างที่คิดหรอกแต่เป็นแต่ก่อนนะมันใช่
จับอยู่
จับดูข้างหลังก็ได้ แต่ข้างหน้าไม่กล้าจับเพราะว่ามันหวยกิน มันหวยกิน อย่าไปจับข้างหน้า อย่ามัน
ดูโดนข้างหนู เอาสูง
ลุก
ลุกแล้วลุกแล้ว
ตีมา สวัสดีครับบ๊ายบาย
ลุงครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับสวย
เฮ้ยสูงสวย
ขอบคุณช่างเอียวแล้ว ขอบคุณเอียวลั่นทุ่งที่เอากล้วยให้กิน
เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่
คุยสั่ง
คือ
มาจะของเขาไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะแกล้งช่างเอียวครับ
ต้องถอย นี่โยนใส่นั่นเลย โยนใส่ให้นั่นกินเลยไม่กิน
เอาโยนวะ
หลังคารถไถ
กินกล้วยด้วย
เออกินเลยครับ
โยนมาโยนมา โยนมา
เออท้าแล้ว ท้าแล้ว
โดนด้วยครับระวังคุ้ยชนด้วยครับ
แล้วยังเชือกอยู่พักก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเรา ขอตัวแล้ว
โอ้
เมื่อกี้อะขนลุกเลยอ่ะ
โอ้โหพี่เอ๋ว มาเลยนี่ข้ามหัวเลยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
ยก
นวดเศรษฐีโยน
ตัวนั้นอ่ะ
เป็นยังไงด็อกทำไมไม่กล้า
โอ้
ไม่เมื่อกี้ที่ผมไม่กล้าผมกลัวควายชนครับ
เวลานี้คุย
โอ้ยอย่าว่าแต่พี่ด็อกเลย เมื่อกี้กล้วยก็แทบไม่อยู่ กับมือนะพี่เอ๋วนะ ร้องที
เจบุญ
โอ้
จะเดินมาดูหรอ กล้วยเกือบตกจากมืออ่ะ สั่นจน
บอกเคยมีไป
โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขอลาก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็
ครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืม
ว่างๆก็มาเล่นหน่อย
สวัสดีครับ
นะครับหนุ่มสุรินทร์นะครับ
ไม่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  ไม่
ช่องหนุ่มสุรินทร์
ไม่มาครับผม
ซีดอทาตูมนะครับก็คืออยู่ด้วยกัน
ลายหนุ่มสุรินทร์ที่เราอยู่ด้วยกัน
หนุ่มสุรินทร์แล้วก็ซีดอทาตูม
สุรินทร์ท่าตูมตำบลกับภูหา
อยู่แถวนี้แหละอะเนาะ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับว่างๆก็มาเยี่ยมมาเล่นใหม่นะครับ
ขอบคุณครับครับครับสวัสดี
ครับผม
จะได้คุยกันสนุกเลย
ครับผม
อ่า
ไปแล้ว
ลากันไปพร้อมกับพี่เอ๋ว
เจอกันใหม่
ไปกันครับ
หมามันมาไงครับ
เอามาขับรถมา
เชื่อก่อน
หยี
เอาย่างเดี๋ยวไปค่อยโค้งปอมเดียว
ฮะ
แป๊บนึงเยี่ยวก่อน
<laughs> ไปให้มันห้องใส่อีกเด้อ <laughs> เอาโอเคครับผม เมื่อกี้ก็ ทั้งโหดทั้งมันทั้งฮาไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ
เฮ้ยอย่าจะเจ้าเด้อ
อ่ะเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ส่งกับเรื่อง